ต่อไปจะเป็นการจูนจิตสู่ความผาสุกหรือเป็นการนำสมาธิตามแบบของอับบราฮัม ฮิกส์นะคะ มันช่างเป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมเพื่อจูนกับความผาสุกในวันนี้ ซึ่งคุณมีอยู่แล้วตามธรรมชาติของคุณ ให้คุณหายใจเข้า ลึกๆ หายใจออก ช้าๆ ผ่อนคลาย ร่างกายอันชาญฉลาดของคุณ ประกอบไปด้วยเซลล์นับล้านล้านเซลล์ ซึ่งกำลังจัดเรียงและปรับความสมดุล ให้กับร่างกายของคุณอยู่ตลอดเวลา หายใจเข้า ลึกๆ หายใจออก ช้าๆ ผ่อนคลาย ไม่มีอะไรที่คุณจะมอบให้ร่างกายนี้ ได้ดีไปกว่าการปลดปล่อยความต้านทานทั้งหมดที่คุณมีในตอนนี้ ให้รู้สึกโล่ง โปร่ง เบาสบาย ธรรมชาติของคุณนั้นคือหนึ่งในความผาสุกและความต้านทานที่มีอยู่ ร่างกายของคุณสามารถปลดปล่อยออกไปได้ ด้วยการหายใจเข้า และหายใจออก มีสติรับรู้ในปัจจุบันขณะ ด้วยความผาสุก การจงใจโฟกัสไปในความคิดซึ่งมีความรู้สึกดี คุณได้อนุญาตให้เซลล์ในร่างกายของคุณกลับคืนสู่ความสมดุลตามธรรมชาติแล้ว ให้คุณหายใจเข้า และหายใจออก อย่างเป็นธรรมชาติ การหายใจเข้าลึกๆ คือกุญแจ ที่จะได้ยินคำพูด ของพวกเรา และเปิดรับความเป็นหนึ่งเดียวกัน กับพลังงาน อันบริสุทธิ์ ของคุณ หายใจเข้า และหายใจออก เซลล์ภายในร่างกายของคุณ ถูกนำทางโดยพลังงานต้นกำเนิด และมีความสามารถที่จะหาความสมดุล ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในทุกช่วงเวลา ร่างกายไม่สามารถฟื้นได้ จากสิ่งที่คุณไม่ต้องการ แต่ได้จากการคงสภาพความผาสุกเอาไว้ หายใจเข้า ลึก หายใจออก ยาว ให้รู้สึกถึงความผาสุก ภายในจิตใจของคุณ ตามที่คุณได้ฟังมานี้ ให้คุณปลดปล่อยพลังงาน และผ่อนคลาย การคงสภาพของร่างกาย อยู่ในความรู้สึกดี จะเป็นสิ่งที่ง่าย รับรู้ลมหายใจเข้า และออก ผ่อนคลาย หากคุณมีความเจ็บป่วยในตอนนี้ ในส่วนใดก็ตาม จะค่อยๆลดน้อยลงไป และหมดไป หายใจเข้า และหายใจออก การปลดปล่อยความต้านทานทีละเล็กทีละน้อย ในทุกวัน คุณจะรู้สึกได้ถึงพลังที่สร้างสรรค์โลก ไหลผ่านมาสู่ตัวคุณ แค่หายใจ แล้วฟังเสียงนำสมาธินี้ ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องคาดหวังให้อะไรเกิดขึ้น สำหรับความปิติยินดี และความรู้สึกตัวของความเป็นหนึ่งเดียว กับพลังงานต้นกำเนิด ร่างกายของคุณจะตอบสนองอย่างรวดเร็ว จากการหมดไปของความต้านทาน ที่คุณกำลังรู้สึกในตอนนี้ ในขณะที่คุณหายใจ ความจริงคือ เราไม่มีกายเนื้อ ไม่ว่าเงื่อนไขภายนอก ที่ไม่สามารถทำให้กลับคืนสู่ความผาสุกตามธรรมชาติ ถ้อยคำนี้ที่คุณกำลังได้ยินนั้นไม่เกี่ยวกับร่างกายของคุณ แต่มันเกี่ยวกับการเปิดรับและการเป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานต้นกำเนิด ร่างกายของคุณคือการสะท้อนของความสมดุลทางความคิด และการปลดปล่อยความต้านทาน จะสร้างการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ให้มีสติอยู่กับลมหายใจ เริ่มต้นจากเซลล์ในร่างกายของคุณ โลกภายนอกที่ดี จะเข้ามาสู่คุณในทุกระดับ คุณคือการดำรงอยู่ของการสั่นสะเทือน ซึ่งเป็นพลังงานอันไร้รูป และร่างกายของคุณคือการขยายของพลังงานไร้รูปนั้น หายใจเข้า และหายใจออก เรามอบถ้อยคำเพื่อที่จะได้รับพลังงานและจูนความถี่กับความผาสุกตามธรรมชาติของคุณ เมื่อคุณใช้เวลาปรับความสมดุลของการสั่นสะเทือน คุณจะสามารถคงชีวิตอันผาสุกในโลกภายนอก ไว้ได้อย่างง่ายดาย ในพื้นที่ของความเป็นหนึ่งเดียว คุณจะมีแรงบันดาลใจทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ และสิ่งมหัศจรรย์จะเผยออกมาอย่างง่ายดาย รับรู้ลมหายใจเข้า และลมหายใจออก ยิ่งคุณรู้สึกเบาสบาย ความต้านทานของคุณก็จะยิ่งลดน้อยลง และเซลล์ในร่างกายของคุณก็จะพบกับความสมดุลได้มากยิ่งขึ้น รับรู้กับลมหายใจเข้าและออกของคุณ กระบวนการหายใจและเปิดรับนี้ สร้างความเป็นไปได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใด และต้องการสิ่งใด การหายใจ และการปลดปล่อยความต้านทาน คือการจูนคลื่นความถี่กับพลังงานต้นกำเนิดของคุณ และเพิ่มการเติบโตของคุณ มันคือธรรมชาติของคุณ ที่คุณจะรู้สึกดี และสุขสบาย และมีประสบการณ์ทางร่างกายที่ดี พลังงานของคุณกำลังเข้าคู่กับความผาสุก และร่างกายจะแสดงหลักฐานให้ปรากฏ ให้คุณหายใจเข้า หายใจออก รับรู้สบายสบาย ผ่อนคลาย การที่คุณได้ฟัง และฝึกการหายใจนี้ เมื่อเวลาผ่านไป คุณและความเป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานแหล่งต้นกำเนิด จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณตระหนักรู้ถึงถ้อยคำเหล่านี้ ในสภาพแวดล้อมที่ไร้ความต้านทาน คุณจะรู้สึกได้ถึงความรัก ความผาสุก และความมีชีวิตชีวา ร่างกายของคุณตอบสนองต่อความคิด และที่นี่ ตอนนี้ร่างกายของคุณได้รับผลดีเรียบร้อยแล้ว ให้คุณหายใจเข้า และหายใจออก ชีวิตของคุณสมควรที่จะมีความสุข และคุณควรรู้สึกมีความสุขในชีวิต และคุณควรพึงพอใจในความฝันของตัวเอง คุณทำได้ดีมากทีเดียว ความผาสุกและชีวิตที่ดี กำลังไหลเข้าสู่ตัวคุณ ผ่อนคลายและสนุกกับสิ่งที่กำลังเผยตัวออกมา รู้สึกชื่นชม กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า และตื่นเต้นกับสิ่งที่กำลังจะมาถึง มีความรักที่ยิ่งใหญ่อยู่ตรงนี้สำหรับคุณเสมอ หายใจเข้า และหายใจออก เวลาหลังจากนี้ ปล่อยให้ เสียงดนตรีนี้ บรรเลง กล่อมคุณและนำทางคุณ